Good morning, all students. How are you this morning? Today is Monday, number twenty-seven นะครับ of September twenty twenty-one โอเคครับ Today นะครับเรามาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ Start this week ก็คือเอ่อเป็นวันแรกครับวันจันทร์วันนี้เนาะ Today I will to teach subject math นะครับ math เรายังอยู่ที่เรื่องของการคูณนะ เพราะว่า teacher จะให้จบของเรื่องการคูณนี่นะครับเนาะเดี๋ยวจะมี test นะครับ เพราะฉะนั้นการคูณวันนี้ก็จะเป็น topic ใหม่ก็คือ new topic นะครับ ก็คล้ายๆกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เป็นการรีวิวทบทวนไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ today นะครับ teacher จะมีเรื่องการคูณให้นักเรียน Open your book นะครับ เล่มนี้นะครับ หนังสือเรียนนะครับ เพจก็คือหน้านะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ อ่ามาดูกันเลย อ่า ทบทวนการคูณนะครับ topic การคูณเลขหนึ่งหลักกับเลขสี่หลัก แบบมีทดอ่าแบบมีทดก็คือ ถ้าจำนวนมันเกินสิบขึ้นไปต้องทดไปข้างหน้าอ่า remember นะครับจำได้อยู่เนาะโอเคนะครับ อย่างเช่นตัวอย่าง สี่คูณ หกพันเก้าสิบแปด เท่ากับช่องว่างอ่านักเรียนไม่ต้องตกใจนะครับ บางคนบอกว่า teacher ทำไมไม่เอาตัวมากมาไว้ข้างหน้า ไม่เป็นไรครับ เวลาคูณเราสามารถเอาตัวมากมาตั้งก่อนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นเอาตัวมากมาไว้ข้างหน้าก่อนเนาะโอเคเราก็ทำเลยวิธีทำเหมือนเดิมครับ เอาอะไรมาเขียนครับ อ่าหกพัน เก้าสิบแปดอ่า ตั้ง อันนี้เขาเรียกว่าตัวตั้งนะครับ คูณด้วยเท่าไหร่ครับ อ่าคูณด้วยสี่เก่งมากครับ number four เลขสี่จะตรงกับเลข หลักหน่วยก็คือเลขแปดนะครับ เพราะสี่ก็คือหลักหน่วยอ่า เรามาทบทวนรีวิวกันเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะ forget ลืมนะครับ ทำอย่างไรต่อ เวลาคูณเราต้องคูณทีละหลักครับ เริ่มตั้งแต่หลัก หลักหน่วยครับ ก็คือหลักที่อยู่ด้านหลังสุดเนาะนักเรียนก็ต้องไปฝึกท่องแม่สูตรคูณนะครับ ตั้งแต่แม่สองถึงแม่สิบสองนะครับเผื่อไว้เวลาสอบเนาะเราจะได้สอบได้นะครับ หรือบางคนยังไม่ท่องยังไม่ได้ก็อาจจะดูบ้างก็ได้นะครับ โอเคมาดูนะครับ เอาสี่ไปคูณแปดก่อนครับ teacher จะทำลูกศรให้ดูเนาะเอาไปทีละ step นะเพราะ teacher วันนี้จะมีตัวอย่างอ่าหนึ่งตัวอย่างให้ดูเนาะสี่คูณแปดจะท่องสี่ไปแปดหรือจะท่องแปดมาสี่ก็ได้ มันก็จะเท่ากัน แต่ teacher จะท่อง แปดมาสี่มันจะเร็วนะครับแปดหนึ่งเป็นแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่เท่าไหร่ครับ สามสิบสองเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสามสิบสองอย่างนี้นะครับให้นักเรียนใส่ตัวหลัง เห็นไหมครับให้ตรงเลขหลักแรกก็คือหลักหน่วยนะครับใส่เลขสองครับทดเลขอะไรครับ ทดเลขอะไรครับทดสามครับ อย่าไปทดแต่หนึ่งนะเพราะคือสามสิบสองเพราะฉะนั้นเวลาทดนักเรียนต้องทดมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับอย่าไปทดหลักหลักที่เขาคูณนะต้องทดไปข้างหน้าก็คือหลักสิบใช่ไหมครับ โอเค ต่อไปเอาสี่มาคูณอะไรครับ คูณหลักสิบก็คือสี่คูณเก้า ก็ท่อง อ่าสี่ไปเก้าหรือจะท่องเก้ามาสี่ก็ได้แต่จะให้เร็วก็ท่องจำนวนมากมาน้อยจะดีกว่าใช่ไหมครับ teacher ก็ท่องเก้ามาสี่เนาะเก้าหนึ่งเป็นเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสี่เท่าไหร่ครับ สามสิบหก นักเรียนตรงนี้ครับจะมีคนพลาดเยอะแล้วก็ผิดกันเยอะมากๆสามสิบหกต้องบวกตัวทดสามด้วยนะครับสามสิบหก บวกกับสามเป็นเท่าไหร่ครับช่วยกันตอบมาเร็วเป็นเท่าไหร่ เรื่องการบวกต่ออ่าเรียนไปแล้วนะสามสิบเก้าใช่ไหมครับใส่อะไรครับ ใส่ เก้า ทด สามเห็นไหมครับเป็น step ทำไมที่จะต้องวงกลมไว้ ก็เราจะได้รู้ว่าเป็นตัวทดเนาะ ต่อไปมาดูตรงนี้ดีๆนะครับต่อไปเอาสี่เป็นคูณหลักอะไรครับหลักร้อยอ่า คุณเป็น step step ไปเรื่อยๆนะ สี่คูณศูนย์เคยบอกไปแล้วข้อควรจำศูนย์คูณอะไรก็ได้ ศูนย์นะครับ อย่าเอาสี่ไปคูณตัวทดนะคูณไม่ได้ตัวทดไม่สามารถจะคูณได้นะครับต้องมาคูณจำนวนเต็มตรงนี้จำนวนที่มันเป็นตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นสี่ศูนย์ได้เท่าไหร่ครับ ได้ศูนย์ดึงครับเขาใช้การดึงสามลงมาเลยดึงตัวทดลงมานะครับ นี่ เห็นไหมครับ understand นะทีละ step ช้าๆนะครับสุดท้ายเอาสี่ไปคูณหลักอะไรครับ หลักพัน สี่คูณหกได้เท่าไหร่นักเรียนจะท่องหกไปสี่หรือสี่ไปหกก็ได้สี่หกเท่าไหร่ครับ สี่หกคือ ยี่สิบสี่ หกสี่ยี่สิบสี่ครับใส่ให้ตรงหลักนะครับใส่สี่แล้วก็ใส่สองไปข้างหน้าบางคนสังเกตว่า teacher มันไม่ตรงอะไรเลยก็ช่างมันเพราะหลักข้างหน้าไม่มีหลักหมื่นใช่ไหมครับเราใส่มาขยับมาเรื่อยๆโอเคเนาะทีนี้เราก็ขีดเส้นใต้เรื่อยๆเห็นไหมครับ ยากไหมครับที่เชื่อว่าไม่ยากนะอย่าลืมใส่ลูกน้ำเนาะเวลาใส่ลูกน้ำหน่วยสิบร้อยใส่ เห็นไหมครับ หรือจะจะนับอย่างนี้ก็ได้หนึ่งสองสามใส่อ่า ตอบตอบเป็นเลขไทยฝึกเลขไทยด้วยเนาะสองหมื่น สี่พัน สามร้อย เก้าสิบสองครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากครับ นี่คือการคูณเลข สี่ หลักกับเลข หนึ่ง หลักแบบมีตัวทด จะเป็นกี่หลักก็แล้วแต่นะครับ เราก็ทำเหมือนกันอย่างนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ teacher จะมีแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนได้ลองทำนะครับ จะมีทั้งหมดประมาณ แปด ข้อนะครับ นักเรียน Open Your Book นะครับ เล่มนี้แหละ อ่าหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ หนึ่งร้อยสิบหก ดูดีๆนะครับ หนึ่งร้อยสิบหก ทำตรงไหนครับ อา teacher sorry นะครับ มีทั้งหมด หก ข้อ โอเคนะครับ มีทั้งหมด หก ข้อนะครับ หนึ่งร้อยสิบหก ด้านบนสุดเลยครับ หก ข้อเห็นหรือยังครับ ตรงนี้นะครับ กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ มีทั้งหมด หก ข้อ แสดงวิธีทำแบบนี้ครับ แสดงวิธีทำแบบนี้นะครับ ลงในสมุด ลงในสมุดนะครับ สมุดเล่มที่เป็นสีเขียวๆเนาะ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำตรงนี้นะครับ เห็นหกข้อ อ่า ทำแสดงวิธีทำนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ send มาในไลน์ส่งมาในไลน์นะครับ teacher จะทยอยเช็คนะครับ ส่วนในแบบฝึกหัด teacher จะไม่เช็คเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ในเล่มแบบฝึกหัดเล่มที่นักเรียนส่งมาโรงเรียนเพราะ teacher จะไม่เช็คโรงเรียนอยู่แล้ว โอเคเนาะ แต่ถ้าเล่มไหน teacher บอกให้ถ่ายรูปลงมาในไลน์นักเรียนก็ต้องถ่ายลงมานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ Do not understand ก็สามารถไปรีวิวทบทวนได้นะครับ ทบทวนไปเรื่อยๆนะครับ ในเล่มนี้เนาะให้ดูคลิปให้เข้าใจนะครับ แล้วค่อยทำเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ thank you very much ครับ see you again on next time thank you ครับ.